ขวดน้ำขวดเนี้ยดูธรรมดาใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันพิเศษยังไง
ขอบคุณครับ เราใช้ขวดน้ำไร้ฉลากให้บริการผู้โดยสารทั้งบนเครื่องบินและในห้องรับรอง ซึ่งเรามองเห็นโอกาสจากสิ่งนี้
Bangkok Airways รวบรวมขวดน้ำไร้ฉลากทั้งหมด
เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนให้เป็นเส้นใยใหม่ กลายมาเป็นเสื้อและสายคล้องบัตรเก๋ๆแบบนี้
เห็นไหมคะ คุณค่าจากขวดพลาสติกก็ช่วยรักโลกได้ ทุกครั้งที่เดินทางกับ Bangkok Airways
มาร่วมสร้างโลกที่ยั่งยืนไปด้วยกัน อย่าลืมทิ้งขวดพลาสติกลงถังคัดแยกนะครับ ร่วมเดินทางสู่อนาคตที่ยั่งยืนกับ Bangkok Airways Connect your happiness.
Connect your happiness.